อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่ กะฮักคือกันละน้อ คันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า เจ้าคนชั้นสูง เปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า เศร้าสาเรวตาอย่าเว้า แบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน คันเว้าจั่งซั้นก็ให้ยืนยันได้บ่น้อนาง ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยัง เว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน หอมแก้มอ้ายได้บ่ โอ๊ยกะอายคนน้อ ไผสิกล้าปานนั้น เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกัน แค่อ้ายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้ น้องสิหอมก็ได้ แต่อ้ายห้ามหอมผู้อื่น อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่ อ้ายคนต่ำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตาย จั่งแม่นเพิ่นปากหวานเอาให้ น้องก็ฮักอ้ายยอมตายแทนพี่ อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอ้ายเว้าจากใจ อิหยังนะบ่ชัดเว้าใหม่ เรวัตฮักไผเว้าใหม่เดี๋ยวนี้ ตั้งใจฟังเด้อ อ้ายมักผู้สาวชื่อลีลาวดี หยับเข้ามามีแนวบอกพี่ ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อเรวตา